ถามว่า ไอ้ซิมบ้าไปใส่
เอ้ยไม่มี
เบิ่งเด้อถามว่า ถ้าพี่บ่ไปโรงเรียน มันไปใส่หันเห็นบ่ เบิ่ง
กินน้ำบ้า
เขามาอยู่ใส่ก็อยู่หมองหันละพี่น้อง ถามแล้วมากินอีหยังได้อยู่ในหัน บัก
ต้องกินไปแล้วเนี่ย หมูย่างมันก็กิน
โอ้ยก็ไปอยู่ใกล้คักไกลแน่เนาะ จังหน่อยปากน้องก็จุ่มลงอันจานต้มบักหุ่งหันหรอก โอ้ยคือจะเป็น
มีการเอามือแบบ เนี่ยนะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากนั่งกินแบบสบาย
อือฮึ
มาทำไร ดูดู
กินไม่ถึง
เอาแบ่งปันกัน
กินให้หมดนะ
มาทำไมเรานั่นน่ะ แม่อยู่ทางนี้โอ้อยู่หันบ่ยายอยู่หันบ่เอ้ยยายอยู่หันที่ยาย ถ้าพี่อยู่บ้านนี่ไม่เห็นหน้าเลยนะ ขอเขากินก็เป็นเขาเอาอะไรให้กินขนมยาย หนม ทำอะไร มากินส้มตำเหรอ กินปลาร้าเป็นเหรอ ให้น้องกินทั่วทีบทั่วเด่น
ยังไม่อยากเป็น
เห็นนั่นน่ะ
เมื่อกี้วางจานไว้เนี่ยมันนั่งอยู่หมองเนี่ย มันทำอะไรใหญ่อะหมองเนี่ย
นอนโหลดนอนดวดนั่งร้องบนเสือป้อมนะบนนอนปูนนะ อ่า อย่าว่าพอสินอน นอนเสือ โอ้ยเบิ่ง เด็กน้อยอยู่บ้าน พอยัง ว่าจะกินจับจับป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 ากไงไงหัน โอ้ยถ้ากินส้มตำได้คอยกินห่อส้มตำบ่ได้ยาย เสียบ
ให้ไม่กินตอนหนึ่ง ไม่อยากมันกินแต่แต่มันเหมือนมันเผ็ดนะ
เนี่ยไหนห้ามมันไม่มีหรอ อืม
โอ้ยให้น้องกินค่ะ มาทำอะไร เวลาเขาอยู่บ้านนี่ไม่อยู่กับแม่เลยนะ
ทำหมูย่อให้มันตันเลย
อุ้ย
ดูโคตรมาขอกิน แซ่บปะ สีส้มตำก็บอกเป็นแต่แซ่บคักให้
นัวอยู่เลย
ไอ้ขยับขยับขยับจะขยับไปไหน
บ่ต้องขยับมา
เปลี่ยนท่าชื่อๆดอก เออ เฮ้ยสั่งเลยมายุ่งเขาทุกเรื่องฮะ เอาทุกอย่าง
เดี๋ยวจะมาตอนเขาซื้ออันนี้นะป๊อปคอร์นอ่ะ
อันกินแล้วแล้วก็ตีกันนะแม่นบ่
ไม่แล้ว
ได้จ้ะ
ตอนนี้กินก่อนอิ่มแล้วก็ไปตีกันบัดนี้เว้ยนอนถ่าดนแล้วเว้ยนั่งกันเอ๊ะลุกกันเถอะเอ้ยเอ้ยนั่งดีๆบ่หนีก่อนดักเบิดแล้วเบิดเนี่ย
อืม
หมูยอติดคอ
เผ็ด
หันบอกว่าเอาแตงโมมากินเก้มเก้เผ็ดก็บ่เอานะ
แต่มันไอ
หมูย่อหมูย่ออยู่ใส่เห็นแต่น้ำปลาร้าเฮ้ยโรงเรียนหยุดห้ามื้อพี่น้องเอ้ยเอามันปานนั่นล่ะแซ่บสวัสดียังดิโอ้ยนั่งกันดิดิดตีนพร้อมแซ่บครับไปแล้วพี่น้องปล่อยเขากิน
แล้วก็เอาหอยลอง